โอ้
เบาหวานเท่าไหร่เช้านี้
เมื่อวาน เมื่อคืนตอนเย็นแบบลองกินไอ้แก้วมังกรเขาบอกได้ข้ากินไปลูก โอ้โห
หนึ่งห้า
มันขึ้นไป185ดู
หนึ่งห้าเท่าไหร่แม่นะจำไม่ได้
ขึ้นไป 185แต่เมื่อเช้าลดลงมาเหลือ143
อืม ใช่
ข้าเป็นคนจำได้ไอ้สิ่งที่ทำมันเป็นคนนี้มันยังไม่รู้เรื่องเลย มึงไปดูสถิติสเกลก่อน143หรือเปล่า
เหรอ อ้าวนึกว่า153
ไม่ต้องวันนี้แล้วไปเถอะไป
หรือเปล่า
143 142 โอเคเลย
เสียงฝนเลย
เสียงฝน
เมื่อเช้าได้คุยกันพักนึง แล้วเราไป
แล้ว
แล้วก็มาต่างคนต่างพักนี้ฝนจะตกถ้ามองไม่ค่อยเห็นเลยเนี่ยมอง
นั่นแหละ
เดี๋ยวอาทิตย์หน้านู้น จะลงไปตัดแว่นด้วย ไปไม่งั้น มองอะไรไม่เห็น เดี๋ยวเราจะ เทองค์พระก่อนนะวันนี้พรุ่งนี้
อาจจะเป็นพรุ่งนี้ครับ เดี๋ยวเร่งงานคืนนี้
เรายกระดับถ่ายระดับให้เรียบร้อยแล้วก็เราเทตัวนี้ไปก่อนเทปีก ทำบัว
ครับ
เดี๋ยวเราไปซื้อเหล็กกันอีกเหล็ก เบื้องต้น24 ตันแต่มีเจ้าภาพแล้วนะ พระได้ทำเจ้าภาพยัง นอกจากขน ก็ต้องจ่ายตังค์ด้วยทิ้งครบครันไง ให้กับคุณแผ่นดินไม่ต้องเขินเรื่องพวกนี้ ทุกคนมีตังค์แล้วนี่
อย่างนี้ต้องหาอุปทายิกาแล้วครับ
เหรอ
สวย
เจ้าภาพโลหนึ่งครับ
โลหนึ่งเอาทั้งห้องอะเหล็กโลหนึ่งอะ โล17 บาทค่าขนส่งอีก17-18 บาท เหล็กนั้นสักนี้ วันนี้เรามาคุยเรื่องของสมาธิต่อ เมื่อเช้าอยากคุยเรื่องสมาธิแต่ไปออกเรื่องของเบาหวานแทนเกี่ยวกับการอยู่ด้วย ตัวเราแทนที่จะอยู่ด้วยยา สมาธิเนี่ย มันเกิดเวลานั่งแล้วมันเกิดความฟุ้งซ่านมันเกิดความคิดอันนี้เราพอรู้แล้วทีนี้มันสามารถฟุ้งซ่านไปทางกายวิญญาณได้ฟุ้งซ่านไปทางนอกจากมโนวิญญาณนอกจากความคิดแล้วยังฟุ้งซ่านไปทางจักษุคือทางตาที่เห็นรูปหูเห็นเสียง อันนี้ข้าจะพูดถึงเอฟเฟกต์ของการฟุ้งซ่านพวกนี้สักหน่อย บางคนเนี่ย มันได้ฟุ้งซ่านทางเสียง เห็นชัดไหมถ้าคนที่มาที่นี่มาก็อย่างเชงอย่างเงี้ย
ครับ
จะมีอาการฟุ้งซ่านทางเสียงหรือว่าอย่างปานเราจะฟุ้งซ่านทางเสียงเห็นไหม มันโดนวิบากเข้ามารุมล้อมทีหลัง มันจะได้ยินเสียงนั้นได้ยินเสียงนี้เสียงพระเจ้าสั่งเสียงเทวรูปสั่งเสียงพระสั่งเสียงพระพุทธเจ้าสั่งอะไรเงี้ย สั่งให้ทำอย่างนั้นให้ทำอย่างนี้ให้ทำอย่างโน้น แล้วคราวนี้ถ้าคนมันจริงจังหรือว่าคนที่ต้องเผชิญกับวิบากตัวนี้มันก็เอามาเป็นเรื่องเป็นราวเอามาเขียนเป็นเรื่องราวว่าเนี่ย บางทีเนี่ยข้าไม่ได้ไปว่าศาสนาบางศาสนานะที่แบบว่าได้ยินบัญญัติอะไรบางทีอาจจะเกิดอาการเนี้ย คือได้ยินมาเสียงจากสวรรค์เสียงอะไรแล้วมาเขียนเป็นแล้วก็ เป็นความรู้เดิมๆความรู้ในอดีตในความรู้ในภวังค์ที่มันผุดขึ้นมา แล้วก็บอกว่านี่คือเทพเจ้าพระผู้เป็นเจ้าซึ่งคนอื่นเขาไม่ได้เจอแต่ก็เจอ อะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมฮะแต่ถ้าไปเจอในกลุ่มเดียวกันที่เป็นลักษณะเช่นนี้เดียวกันก็จะเฮ ยืนยันได้สองคนอะไรซึ่งมันผิดปกติไปจากคนอื่น เพราะฉะนั้นทางเสียงเนี่ยเราจะได้ยินเสียงนั้นได้ยินเสียงนี้ได้ยินเสียงโน้น เราทำสมาธิเราทำเยอะๆอะไรเงี้ย แล้วก็จะเกิดอาการวิตกวิจารณ์แล้วก็ไป หลงไหลในกระแสพวกนี้ ใช่ไหมได้ยินเสียงเข้ามาบอกหวยซื้อมาเถอะผิดเท่านั้นอะไรเงี้ยคือตัวเองปรุงขึ้นมาตัวเองไม่รู้ว่าตัวเองปรุง และไม่เข้าใจว่านี่คืออาการปรุงของจิตที่เราจะแก้ไขตัวเราเองให้ได้ ถ้าไม่มีผู้ชี้นะสิ่งเหล่านี้ก็ มันก็พูดเอ้ยมันคิดไปเองนะแต่ไม่มีวิธีบอกเขาว่ามันเกิดมาจากเหตุมันเกิดจากอะไร นะพูดแบบว่าเอ้ยมันปรุงแล้วมันปรุงมาจากอะไรทำไมถึงต้องปรุงหรือทำไมมึงไม่ปรุงทำไมกูจะปรุงอย่างเงี้ยนะกูปรุงอย่างเงี้ย เข้าใจไหมเพราะงั้น พอเราเผชิญตัวเราเองไอ้นั้นกล่องนั้นมีเทียนหรือเปล่านั่นน่ะโดนฝนน่ะ
ไม่มี
เปล่าๆ
คราวนี้พอเราเชิญเราเองเราจะไม่เชื่อใครเข้าใจเพราะคนที่ยินอยู่อ่ะกูรู้อยู่เห็นอยู่อ่ะลูบคลำอยู่นี่มันเป็นอัตตาตัวเองมันจะไม่ฟังคนอื่นถ้ามันไม่ลงล็อกกับตัวเองที่ตัวเอง เป็นในการพื้นฐานใช่ไหมมันจะไม่เชื่อใครอันนี้เป็นธรรมชาติของคน มันจะโตไปแล้วโตอย่างเงี้ยตรงไปทั้งชาติแล้วมันเกิดกับคนที่นั่งสมาธิเกิดกับคนที่มันฝึกหนัก เว่ายังไงมันก็เอาตัวนี้เป็นอัตตายกตัวเองให้มันกลายเป็นผู้ที่แบบ ได้ยินเสียงสวรรค์ ได้ยินเสียงเปรตได้ยินเสียงนั้นได้ยินเสียงนี้ คราวนี้นอกจากสิ่งได้ยินเนี่ยทำให้เราเนี่ยต้องหลงแล้วบางทีการเห็น หลับตาก็เห็นลืมตาก็เห็น เราเห็นผี เห็นสางเห็นนั้นเห็นนี้ จริงๆไอ้สิ่งเหล่านี้ถามว่ามีมันก็มีแต่ที่เราเห็นเกิดจากเราเห็นบางทีมันก็ไม่มี มันเหมือนเราสร้างมันขึ้นมาท่านเข้าใจไหมเมื่อเรา ดูจอมปลวกหรือดูเมฆแล้วเราก็วาดเป็นสัตว์ขึ้นมาตัวหนึ่งให้คนอื่นดูเขาก็วาดเป็นตัวคนละตัวกันคนต่างคนต่างจินตนาการได้ปรุงแต่งได้ อันนี้ถ้าทางจักษุก็คือมองเห็น เห็นวิญญาณบ้างเห็นนางฟ้าบ้างเห็นโน้นบ้างเห็นนี่บ้าง เห็นได้ จะจริงไม่จริงไม่รู้แต่มันเห็นนะ มันเห็นนาคเห็นอะไรเห็นเป็นร่องเป็นรังเห็นเป็นเรื่องเป็นราวแต่เห็นอย่างนี้เห็นด้วยอาการก็เรียกอาการโมหะด้วยการปรุงแต่งมันดีกว่าเห็นด้วยจินตนาการไงท่าน ถ้าท่านเห็นด้วยจินตนาการเนี่ยเห็นเมฆแล้วพยายามให้เป็นนาคพยายามให้เป็นองค์พระ หรือว่า กลุ่มอะไรต่างๆในน้ำธาตุทั้งสี่หรือไฟเนี่ยพยายามเราจะเจอว่าเปลวไฟที่เผอิญรูปแบบองค์พระหรือรูปแบบคนซึ่งมันสามารถปุ๊บปั๊บเราจับภาพมันสามารถที่จะเห็นนะแล้วก็เอามาทึกทักว่านี่ไง ปู่นั่นปู่นี่กำลังมาอยู่ทำไมในแสงไฟในไฟมันเป็น รูปร่างของไฟไม่ใช่รูปร่างของวิญญาณรูปร่างของอะไรแต่คนมักจะเอาตรงนี้ ตั้งแต่หลวงตามหาบัวตั้งแต่หลวงปู่ทุกหลวงปู่ที่ไปต่างนี่ไงหลวงอยู่ในกองไฟมา คือมาประกอบเพื่อความเชื่อให้มันยิ่งยิ่งขึ้น ซึ่งตรงนี้มันไม่ใช่หรอกครับ แล้วมันก็มัวเมาคนอื่นด้วยแล้วคนที่เอาสิ่งเหล่านี้มาเอาหลักฐานมาเพื่อยืนยันถ้ามันเป็นจริงนะ ไม่เป็นไรครับ มันก็น่าจะสาธุคุณแต่พยายามแบบเบียด แล้วก็ใส่สตอรี่ใส่เรื่องราวใส่ตรรกะตัวเองเข้าไปว่านี่ไง เห็นอย่างนั้นเห็นอย่างนี้ใช่ไหม อันนี้แย่กว่าที่มาเห็นด้วยตากับเองที่เห็นเทวดาเห็นผีเห็นนั้นเห็นนี้ไอ้พวกนี้แย่กว่า คือหาความศรัทธาหาความ ตั้งมั่นโดยไม่รู้เหตุ อะไรก็ตามถ้าทำไม่ได้รู้เหตุนะท่านผิดหมดอะ และท่านเป็นตัวก่อปัญหายิ่งถ้าท่านเป็นผู้ที่คนอื่นนอบน้อมคนอื่นเขาเชื่อฟังท่านกำลังทำผิดมหันต์และท่านจะต้องอะไรรู้ไหม ท่านต้องเผชิญวิบากไง วิบากอันยาวนานที่ท่านต้องเผชิญ ยาวนานมาก ยาวนานวิบากต้องเผชิญ อย่างข้าต้องเผชิญนี้ก็ถือเป็นวิบาก ที่ไปตัดรอนความเชื่อก็ดีตัดรอนความอะไรก็ดีหรือว่าทำให้คนเชื่อก็ดีผิดไปจากเป็นจริงก็ดีทำให้เกิดสายตาฝ้าฟาง ทำให้เกิดอยู่พุทพลิกขึ้นมา มันก็เกิดจากพวกเนี้ยแต่ถ้าเข้าไปในวินิจฉัยเราจะเห็นเหตุของมันแต่ว่า ไปแก้อะไรไม่ได้หรอกเพราะเราจะต้องยอมรับชะตากรรมนั่นสิ่งที่อยู่ได้กับมันคืออยู่กับมันยอมรับชะตากรรม มันฟังก็ฟังไปเดี๋ยวข้าไปตัดแว่นดูเฉพาะ สิ่งที่ข้าชอบนี่แหละส่วนอื่นก็ไม่ต้องดูไป เห็นใครทำอะไรก็ไม่ต้องไปยุ่งปกติข้าตาบอดการกระทำของคนอื่นอยู่แล้วข้าไม่ใส่ใจหรอก ใครทำอะไรก็ช่าง เพราะทุกคน รองรับด้วยวิบากของตัวเองอยู่แล้วก็เหมือนกับ หลวงตาที่อยู่ใน ทุ่งใหญ่ที่เข้าไปเจอ
ครับ
ที่แกแทงเขียดอ่ะ แกเขียนแทงเขียดไปว่าทำอะไรนั่นน่ะฮะเป็นพระ มัน ไปทำอะไรแกว่า ข้าถามท่านทำอะไรอ่ะหลวงตา ท่านบอกว่า มองหน้าไม่สนใจทำต่อ พอถามอีก มันไม่ควรนะ เป็นพระทำอย่างนี้ไม่ถูก ก็มองหน้า แล้วไง เอ๊ะ ทำอย่างนี้แล้วเป็นไงก็เอ้าเพื่อเป็นพระก็เดี๋ยวตกนรกหมกไหม้ได้นะเมื่อก่อนบวชใหม่ๆใช่ไหม มันไม่ถูกมันไม่ควร แล้วก็ถามว่า แล้วกูตกหรือมึงตก แค่นี้น่าเข้าใจแล้วใช่ไหม
ครับ
ถ้ารู้จักกันไม่เท่าไหร่หรอกแต่ไม่รู้จักกันละกูตกหรือมึงตกอย่างเงี้ย แกสะเทือนเลยนะมันใช่อ่ะมันเป็นความ จริงที่แบบ ถูกต้องอ่ะใช่ไหม มึงไปเสือกเขาอะเอาความดีตัวเองไปครอบงำเขา เขาว่า หลวงตาเลยด่าไอ้สัตว์ไอ้พระหัวกล้วยมึงอยากไปนิพพานมึงก็ไปนิพพานมึงดิกูอยากลงนรกเรื่องของกู ทำไมต้องมาเสือกกับการลงนรกของกูเอ๊ะมึงฝึกไปนิพพานไปเลย นะมาด่าว่ากูมันเป็นคำพูดที่แสบมากเลย ถูกต้องไหม เพราะงั้นแล้วเนี่ย เรื่องของคนอื่นนะอย่าไปเสือกนะ อย่าไปแบบเจ้ากี้เจ้าการหรือหวังดีนะ เขาเลือกทิศทางของเขา มึงเป็นคนดีใช่ไหมมึงก็เลือกก็ทำคนดีของมึงไปสิอย่ามายุ่งกับกู อันนี้คือสำคัญมาก เพราะงั้นเราเห็นอะไรก็ตาม เราคิดอะไรก็ตามอะไรก็ตามมันก็เกิดมาจากพื้นฐานตัวเราพอเราฝึกสมาธิพอได้รับการอธิบายเราเห็นชัดว่าจักษุที่มันเห็นบางทีมันไม่ใช่อย่างที่ตาเห็นหูได้ยินไม่ใช่อย่างที่เราฟัง จมูกได้กลิ่นอะไรมันเกิดการเราปรุงแต่งขึ้นมาในภวังค์แล้วเกิดขึ้นมาได้ และคราวนี้อาการที่เราต้องเผชิญคือคนทั้งหลายก็บอกว่าบ้า มึงอะบ้า ก็เหมือนแรกๆไอ้ปานมันบ้าแกว่าไหมทุกคนลงไอ้เหี้ยมันบ้า แต่จริงมันไม่ได้บ้าแต่มันได้ยินจริงไหมแกได้ยินใช่ไหมปาน ยินมาจากโสตะใช่ไหม แล้วแกเห็นบ้างไหม นั่นเพราะว่ามันยังไม่ได้ทางจักษุไง ความที่มันอยู่เนี่ยหลอนบางทีหลอนด้วยยาได้ หลอนด้วยยาหลอนด้วยการอะไรนี่ก็ได้
ครับ
กินแล้วก็ทำให้เกิดหลอน บางคนกลัวเพ้อพังเพ้อไปเลยเห็นไหมเวลาเพ้อทำเพ้อเนี่ยแกรู้สึกไงเห็นเขาเห็นไหมมีไหมเขาไม่มีแต่เขาเห็นนะ และสิ่งที่เห็นเกิดจากอะไรก็ต้องเกิดจากเขาปรุงเองใช่ไหม
ครับ
ถ้าเราเข้าใจอย่างนี้อ๋อที่เขามีเขาเห็น เราเห็นเนี่ยไม่จริงๆมันคนอื่นเขาไม่เห็นนะแล้วเราเห็นแล้วเราเกิดอาการความเพ้อก็แสดงว่าเกิดจากเราปรุง เขาเห็นนั้นก็ปรุงได้ยินเสียงก็ปรุงได้กลิ่นก็ปรุง ใช่ไหม รู้สึกอาการก็ตัวเองปรุงเพราะงั้นทุกอย่างเกิดจากเราปรุง ไม่ใช่มันมี ถ้าเราเข้าใจไอ้นี้มันเป็นธรรมขั้นสูงสุด สูงสุดทีเดียวเพราะอ๋อสรรพสิ่งเกิดจากเราทั้งนั้น ตั้งแต่เราเห็นเนี่ยมันไม่ได้มีที่เราเห็นหรอกมันมีเพราะตาเรามีแล้วมันก็ปรุงในสิ่งที่มันเห็นซึ่ง มันเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะเป็นคลื่นที่มันผัสสะแล้วมันก็สร้างรูปสร้างเสียงสร้างอะไรของมันขึ้นมาเองในตัวเราเพื่อยึดไว้เป็น สมมุติเพราะงั้นข้ามองแสงหน้าตาอย่างนี้แกอาจมองแสงหน้าตาอื่นก็ได้อันนี้พูดให้ฟังเป็นนิทาน
ครับ
เข้าใจไหมเพราะเวลาคนมันเพ้อนะ เห็นผีเห็นนั่นเห็นโน่นเห็นนี่เราช่วยจับในโรงพยาบาลก็ช่วยจับแล้วทำไมต้องเป็นเขา ทำไมต้องเป็นเขา ก็เพราะเขาเพ้อเพ้อเกิดจากอะไรเพ้อจากให้เขาเห็นแล้วก็เห็นแล้วเราทำไมเราไม่เห็นกัน ใช่ไหมแล้วคนป่วยมีความพิเศษต้องเห็นผีอย่างนั้นน่ะเหรอต้องเห็นอย่างนั้นต้องเห็น ยมทูตต้องเห็นเทวดาต้องเห็นอย่างนั้นนั่นเหรอ ก็แสดงว่าเกิดจากตัวเอง
อืม
ป
โอเค
รุงแต่งขึ้นมาปรุงแต่งทางจักษุปรุงแต่งทางฆานะปรุงแต่งทางโสตะก็ว่ากันไป คราวนี้พอเราอยู่ในพุทธวิถีนี้อย่างเรามีตาหูลิ้นจมูกกายใจครบใช่ไหม เวลามันเกิดอย่างนี้ขึ้นมาแล้วถ้าเราตามดูรู้จิต เราจะไม่ฟั่นเฟือน เราจะไม่เพ้อคลั่งกับสิ่งเหล่านี้ คราวนี้พอมองออกไหม
ครับ
ว่าทำไมเราถึงอยู่ได้ด้วยสติสัมปชัญญะเพราะมันได้แก้ไขจิตพอแก้ไขจิตแกนอนแกป่วยแกเห็นพญายมราชแกเห็นเทวดาแก กูไม่ปรุงแต่งไปเพ้อเจ้อแต่ก็ดีแล้ว มันจะมีการพินิจพิจารณา ใช่ไหม เข้าใจไหมมันก็จะไม่ทุรนทุรายกับสิ่งที่มันได้เผชิญ นี่คือคุณของสมาธิที่มีปัญญาซึ่งมันจะลามไปถึง พุทธวิถีแห่งการเป็นอยู่ในการดำเนินชีวิตโดยที่เราไม่รู้ตัวถ้ามันไม่มีการลากออกมา ให้พวกเราเห็น ทั้งยวงนี้เราก็จะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันโยงใยถึงกันหมดเลยนะ ที่เราจะประกอบด้วยความรู้สึก ของเรากับสิ่งที่เราพบเราเจองั้นเราควรจะฟังไม่งั้นเราก็จะตัดสินตาเห็นหูที่ฟังเพราะเราขาดอำนาจแห่งสมาธิคือสติสัมปชัญญะแต่ถ้าเรามองสิ่งเหล่านี้ เราฝึกสมาธิ แล้วมันก็มองเห็นสิ่งเหล่านี้ แต่เราดึงมากลับมาที่วิตก แยกประคองมันไว้เดี๋ยวมันซ่านไปได้ยินนั้นก็ดึงกลับมาถ้าเรามีสติรู้ตัวว่ามันหลุดไปจาก หลักของมันแล้วเราก็ดึงกลับ ไปแล้วก็ดึงกลับ ใช่ไหม สิ่งเหล่านี้จะทำลายหัวใจเราได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้นะเราจะมีใจที่แกร่งขึ้นนี่คือความแข็งแกร่งของใจเพราะมันได้รับการฝึกฝนแต่เมื่อไหร่ที่ท่านไม่ได้รับการฝึกฝนสิ่งเหล่านี้ท่านจะอ่อนแอไปทั้งชีวิตเผชิญกับอะไรนิดทางตาหูลิ้น จากผู้คนวัตถุสิ่งของท่านจะขาดการพิจารณามันก็ทำให้ท่านเนี่ยเป็นโรคอะไรไหมโรคแห่งโมหะ หลงคิดหลงทำหลงพูด ด้วยคิดว่ามันเป็นจริงเป็นจังด้วยอัตตาตนที่เข้าไปครอบงำตัวเองและ ขยายไปครอบงำคนอื่นโดยไม่รู้ตัวอยากให้คนอื่นดีอันนี้ก็เป็นอัตตา ไม่อยากให้เขาดีกว่าตนก็เป็นอัตตา อัตตาทั้งนั้นเลยท่าน เพราะงั้นผู้ที่รู้เท่าทันตรงนี้คือเป็นผู้ที่ เข้าถึงและเข้าใจเราพยายามเข้าใจธรรมชาติ โดยการอ่านจากสิ่งที่เรา กำลังฝึกฝนอย่างเช่นเรื่องสมาธิ นี่คือเบื้องต้นในการฟุ้งซ่านทาง อายตนะ เวลาเราทำสมาธิซึ่งมันก็ปรากฏตัวของมันเป็นธรรมะขึ้นมาแต่เราอ่านธรรมนี้ไม่ออก ฮะ ธรรมชาติแสดงทำให้เราดูแต่เราไม่รู้ ถึงรู้ ก็ไม่ดู ถึงรู้ก็มองไม่เห็น
มองไม่เห็น
ถึงเห็นก็มองไม่เป็นถึงมองเป็นก็มองด้วยความ
ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกัน เข้าใจไหมฮะ เพราะฉะนั้นธรรมชาติเนี่ยมันแสดงตัวอยู่เราเสือกไปเป็นเจ้าของแห่งธรรมชาติเสือกไปเป็น ตัวเองเป็น มันก็เลยกลายเป็น คนที่ไม่อยู่กับความเป็นจริง เมื่อไม่อยู่ความเป็นจริงมันก็เดือดร้อนใจตัวเองและทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน ด้วยการครอบงำเขาด้วยตรรกะ เพราะงั้นการฝึกปฏิบัติในวิถีพุทธท่าน มันมีคุณอย่างอนันต์แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะต้องมีผู้ที่ อธิบาย ผู้ที่ชี้แนะว่าสิ่งที่ท่านทำอยู่คืออะไร และท่านทำแล้วได้อะไร เมื่อได้อะไรแล้วท่านจะใช้มันยังไง สิ่งที่ท่านใช้ให้เกิดประโยชน์อะไรกับตัวเองและผู้อื่น มันก็ว่าไปตามสเต็ปพอใจใช่ไหมฮะ
ครับ
เพราะงั้นวันนี้ข้าแค่พูดให้ฟังว่าถึง สมาธิที่มันกระจายไปทางอายตนะ มันมีคุณมีโทษที่จริงมันยังมีเรื่องของแต่หนักๆคือความคิดเข้าใจไหมความคิดคือได้ยิน ได้สั่ง ได้ยินเสียงสั่งมาจาก โสตะ ได้ยินเสียงหรือว่านั่งหลับตาแล้วก็มีเทวดามาได้ยินได้เห็นจากจักษุได้เห็นรูปทรง ทางตาทางหูสองตัวเนี่ยเป็นตัวหลักที่ทำให้จูงใจคนที่เป็นเนี่ย ต้องทำตามและทึกทักว่าตัวเอง ได้คุณวิเศษ อันนี้มันเป็นอะไรรู้ไหมอุปกิเลสตัวหนึ่งที่มันเกิดขึ้นมาโดยเราไม่รู้เท่าทันมันเมื่อเราไม่รู้เท่าทันมันท่าน เราก็จะหลงไปในวิถีพวกนี้ อย่างเช่น สรรเสริญ ต้องการคนสรรเสริญต้องการให้คนเยินยอต้องการลาภสักการะ ต้องการเป็นครูบาอาจารย์คนต้องการเป็นคนที่วิเศษจากคนอื่นโดยไม่รู้ตัวซึ่งเป็นธรรมชาติของ คนอยู่แล้ว เพราะว่าได้วิเศษจริงๆไม่หรอกมันเป็นอาการปรุงแต่งจิตที่มัน เราเข้าไป เป็นเจ้าของ และคนที่เป็นอย่างนี้ได้คือคนที่ฝึกสมาธิจิตมายาวนานในสมัยอดีตกาลทั้งนั้น พอถึงจุดนี้แล้วมันเกิดพุ่งขึ้นมาเพราะว่าปัจจุบันชาติมันไม่ได้ทำอะไรมันเหมือนของนั้นมันเป็น pressure ที่มันกดดันอยู่ภายในมันก็เกิดขึ้นมา มันก็ดันขึ้นมาดันขึ้นมาดันขึ้นมา แล้วพอมันแตกโผล่ขึ้นมาอย่างไอ้ปานนี่มันแตกโผล่ขึ้นมาถ้ามันแตกใน ไอ้เบนซ์เนี่ยไอ้เบนซ์ก็จะไปบ้าเรื่องสักอย่างหนึ่งที่มันใจไหมถ้าแตกกับนาทีแตกกับเอ๊ะมันก็บ้าขึ้นมาในเรื่องนั้นแล้วคราวนี้ถ้าไม่มีคนชี้เนี่ยเอาตัวไม่รอด
ครับ
แล้วมันต้องจมอยู่กับกระแสที่มันแตกขึ้นมานั้นตลอดชีวิต นี่คือปัญหาและเราไม่ฟังใครซะด้วยเพราะมันเกิดขึ้นกับเราไง เพราะงั้นท่าน พึงระวัง ใจวันที่ข้าไม่อยู่นะจะไม่มีใครอธิบายเรื่องพวกนี้ แล้วเราจะคิดว่าเราเป็นไง เข้าใจไหมไม่เราเป็นหรอกเอาหลักๆในพื้นฐานเราฟังอย่างเงี้ยเราจะเข้าใจอ๋อมันเกิดมาอย่างนี้ด้วยธรรมชาติของมันถ้าเราเข้าใจธรรมชาติเมื่อไหร่ เราจะเห็นชัดว่าธรรมชาติของอัตตาที่เราสร้างสมมติขึ้นมาจะไม่มีผลอะไรต่อธรรมชาติที่เราเข้าใจ เข้าใจไหม
ครับ
มันเห็นชัดนรกก็จะไม่มีที่มีเกิดจากสมมุติ สวรรค์ก็ไม่มีที่มีเกิดจากสมมุติ นิพพานอะไรก็ไม่มีที่มีเกิดจากสมมุติ โลกก็ไม่มีที่มีเกิดจากสมมุติ และสำคัญเลยเราต้องอยู่ในสมมุติไง ตราบใดที่เรายังไม่ก้าวข้ามสมมุติด้วยภูมิและสติปัญญา ท่านต้องระวังใจท่านไว้ เมื่อไหร่ท่านเข้าใจท่านจะรู้ว่าอ๋อธรรมชาติจริงๆมันไม่ได้สร้างสิ่งนี้ขึ้นมาสิ่งนี้ที่โดนสร้างขึ้นมาเกิดจากมนุษย์สร้างขึ้นมาแล้วก็เป็นมนุษย์แบบมหภาค นรกจึงมีสวรรค์จึงมีนิพพาน โลกมนุษย์อะไรจึงมี ขอให้ท่านเข้าใจ ขอให้ท่านหลุดพ้นจากสิ่งเหล่านี้ทั้งหลายทั้งปวงด้วยภูมิปัญญาของท่านและท่านอย่ารู้ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นแค่สมมุติ
ครับ
ให้หลุดจากสมมุติให้ได้ก้าวไปสู่ความเป็นวิมุตติ
ครับ
เข้าใจตรงนี้ อิทังบุญญพลังผลบุญใดท่านหลายร่วมกระทำบำเพ็ญแล้วในคราวครั้งนี้ขอผลบุญนี้เป็นเวลาปัจจัยท่านทั้งหลายมีความสุขความเจริญประสงค์สิ่งใดได้สมดังความปรารถนาได้สมดังความมุ่งหมายได้สมดังความมุ่งหวังที่ได้ตั้งจิตคิดอธิษฐานไว้สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ เสนียดจันไรวินาศสันตุขอเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพลังปฏิภาณธนสารสมบัติ เกิดปัญญาญาณแจ่มใสมนุษย์สมบัติสวนสมบัตินิพพานสมบัติคำว่ายากจนเข็ญใจอย่าได้มีโรคภัยไข้เจ็บอย่าได้มีคำว่าไม่มีไม่สำเร็จอย่าได้พึงมีพึงเกิดทุกภพทุกชาติไม่เสื่อมไม่คลายจนกว่าตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานสาธุสาธุเป็นสุขเป็นสุขด้วยกันทั้งสิ้นทั้งปวงเถิดที่ได้มาร่วมฟังธรรมเทศนาและนำอาหารมาถวายแก่พระภิกษุสงฆ์ในเช้าวันนี้สาธุสาธุ
สาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมังสุปพยัญชนะสัพพนังสาลีนังโภชนังอุทกังวลังพุทธสัพพเชมะธรรมสัพพเชมะสังฆสัพพเชมะ ข้าแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เจริญข้าเจ้าถวายบิณฑบาตสมเด็จแก่พระพุทธองค์ผู้เป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา